สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันในเกมทุยผมอยู่กับเกมเอ้ยวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pirate King นะฮะอันนี้ Welcome to Pirate King เลยเห็น ช่วงนี้ส่งกันเยอะแยะมากเลยอะเขาบอกให้ กดนะครับ เพื่อเริ่มต้นไหนมันคืออะไร ของมันจะมีกงล้อมาให้อ้าวทำไมมีสี่เต็มสามสิบเองอะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ได้เงินสองหมื่นห้าพันบาท โอ้มันเล่นกันอย่างนี้เลย Attack อันนี้เตรียมไว้หรือเปล่า ไม่ไม่น่าจะง่ายขนาดนี้อ๋อเตรียมไว้นะฮะ บอกว่าอะไร should press อื่นไหมนะครับ ไม่เอาเราจะลองเล่นอันนี้เลยนะ เล่นอะไรมันดีอะ ยิง มันขึ้นธงขาวแล้วยิงเรือเล่นอะ ยิงไหมบอม โอ้เงินเพิ่มแล้วเขาก็ยอมแพ้เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โปกเอนี่ใครครับโปกเอ คุณทำได้ไหมกับโปกเอขอโทษขอโทษ โอ้ยได้มาสามแสน ตึงตึงโอ้ห้าพัน ตุงตุงตุง defense อ๋อมันมีโล่มาให้เรานะครับที่เกาะ อ่ะไป ชวบ พังได้หลอด spin เพิ่มนะครับเหมือนเตรียมมา โอเคคงจะเป็นการเตรียมกันมาแน่เลย เราก็ spin ไปเพื่อความมัน เฮ้ย ไม่ได้ทั้ง Attack และ Defense อู้เรือสองอันแล้ว ไป steal กันนะฮะโอ้ อะไรอะให้ steal คนนี้เหรอเนี่ย นี่คือเหมือนมันจะบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่รวยที่สุดก็คือเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดร้อยเหรียญนะฮะคิดว่าบ้านไหนรวยรู้สึกจะเป็น มันก็ดูรวยทั้งนั้นเลยอะเอาไงดีวะ ถ้าเป็นคนเริ่มเล่นใหม่ต้องเลือกอะไรที่มันอยู่อันแรกเสมอนะครับ โอ้โหโดนเลยครับ โอ้โห คุณได้รับเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท ตึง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 เอ้ยเดี๋ยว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 ซื้อก่อนซื้อ โอ้ผมนี่ได้มาหนึ่งล้านแล้วด้วยความรวดเร็ว ซื้ออะไรกันดีอ่ะเราจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีค่อยๆเริ่มต้นไป ทีละขั้นตอนครับโอเค ตอนนี้ตังค์หมดแล้วกลับไป spin กันใหม่ ขอขอขอน้ำยาได้ไหมเนี่ย สติ๊ก หนึ่ง part อ้าวอ๋อ ตะกี้เป็นการเตรียมกันนะอันนี้เอามาให้แล้วห้าสิบอันเต็มๆนะครับ เต็มๆไปเลยนะหมุนไปเลยห้าสิบที โอ้โหชอบ นี่คืออะไรอะครับ Daily Bonus เรามาดู Daily Bonus กันหน่อยโอ้ตอนนี้มีหนึ่งล้านได้มาจากไหนเมื่อกี้ spin ไปเลยอ๋ออะไรวะ อะไร เฮ้ย buy สามคนนี่คืออะไรวะ เฮ้ย ไม่เอา <laughs> ไม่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 ง่ายขนาดนี้ครับไม่ไม่ง่ายขนาดนี้ โอ้โหตกใจหมดเลย ขอกลับไปได้ไหมอ๋อนี่ยังหมุนไม่ได้ครับ ต้องรอ ก็กลับไปเลย เขาบอกว่าเกมนี้ต้องเล่นเร็วฮะเล่นให้เร็ว เดี๋ยวมีคนมา steal ตึงโอเค เกาะเริ่มยิ่งใหญ่ โอเคครับ เรากลับไปที่ หมุนกันเลยครับ หมุน ตึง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 ผมนี่ร้องเพลงได้แล้ว ตึงตึงตึง ตึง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  ไอ้ จู่โจมนี่จู่โจมมันอีกแล้ว ยิงอะไรดีอะมันไฟไหม้แล้วเอายิงตรงตรงไอ้ไอ้นี่เกาะเอาวะหรือคฤหาสน์แล้วกันคฤหาสน์ เออ ปล้นเขาเพื่อให้ตัวเองเจริญนะครับมันเป็นการใช้ชีวิตที่ดี สามแสนเมื่อกี้เอาไปซื้อโพไซครับโพไซดอน ไอ้นั่นเอ้ยกลับไปกลับไปหมุนต่อก่อนหมุนต่อก่อนเดี๋ยวโดน เมื่อสปินเราหมดเราจะทำอย่างไรนะฮะก็คงตามที่ ทุกคนเคยเห็นกันมานะครับทำไมเขาถึงชวนเราเรามาดูที่อินไว้กันเลย นี่คงเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนี่คืออะไรหนึ่งคน หนึ่งคนได้ยี่สิบเพราะฉะนั้นกดตามจำนวนนี้ มันก็จะได้เต็มเลยนะครับ โอ้ ผมจะคัดเลือกเพื่อนจากไอ้พวกเนี้ยครับไอ้พวกข้างล่างเลยเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย ใครไม่รู้ คนไร้ชื่อนะฮะแม่ จริงๆเขาไม่ใช่คนไร้ชื่อแล้วคือคนที่ตั้งชื่อเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแค่นั้นเองอะโอเคสามสิบห้าคนไหนลองอินไว้ซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันคือ ภาษา ไทยครับ ตือ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่ส่งแล้วสงสารโอเค อันนี้กี่นาทีผ่านไปเนี่ย โอ้โหรออีกสี่สิบนาทีเพื่อสปินใหม่นะครับ รู้สึกว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนตอนนี้ก็ผมกำลังภูมิใจกับเกาะของตัวเองนะว่ามีโพไซดอนด้วย เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเกาะของผมมันจะโดนยิงกันไหมนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกเรื่องลงมา ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ